เรียนรองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคสี่กับผม พันตำรวจเอก supakorn phiansamoe ผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ให้นำเสนอคดีสี่กลุ่มประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ของตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ขออนุญาตนำเสนอดังต่อไปนี้ กลุ่มที่หนึ่งความผิด เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ เกณฑ์การผ่านควบคุมการเกิดไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย สามปีย้อนหลัง เฉลี่ยสามปีย้อนหลังรับแจ้งห้า จับห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับแจ้งสองจับสอง ด้านการป้องกัน ลดลงลบสาม คิดเป็นร้อยละ ลบหกสิบสองจุดห้า ผลการประเมินผ่าน ด้านการปราบปรามเป้าหมาย เก้าสิบห้าจุดสี่ห้า ผลการประเมิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการประเมิน รายสภ.ด้านการ ป้องกัน มีสภ.เมืองหนองบัวลำภูป้องกันไม่ผ่าน สภ.ที่เหลือผ่านทุกสภ.ด้านการปราบปราม ผลการประเมินผ่านทุกสภ.กลุ่มที่สองฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เกณฑ์การประเมินเช่นเดียวกับกลุ่มที่หนึ่ง คือควบคุมการเกิดลดไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเมื่อเทียบกับ ค่าเฉลี่ยสามปีย้อนหลัง ค่าเฉลี่ยสามปีย้อนหลังรับแจ้งสิบหกจับสิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับแจ้งหนึ่งจับหนึ่ง ด้านการป้องกัน ลดลงลบสิบห้าคิดเป็นลบเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ด้านการปราบปราม เป้าหมาย แปดสิบสาม จุด เจ็ดห้า การปฏิบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการประเมินผ่าน รายสภ.ทุกสภ.ด้านการป้องกันผ่านหมดยกเว้นสภ.นาวัง ป้องกันไม่ผ่าน ด้านการปราบปรามทุกสภ.ผ่านทุกสภ.กลุ่มที่สาม ประเภทความผิดฐานความผิดพิเศษ สิบเจ็ด พรบ เกณฑ์การประเมิน เกิดหนึ่ง ต้องจับให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่าน เดือนมีนาคม รับแจ้งสิบจับสิบคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการป้องกัน ลดลง แปด คิดเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการจับกุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการประเมินผ่าน รายสภ.กลุ่มที่สาม ผลการประเมินผ่านทุกสภ.กลุ่มที่สี่ฐานความผิดรัฐเป็นผู้เสียหาย เกณฑ์การประเมิน ต้องจับเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้า ของปีที่ผ่านมา เป้าหมาย ของภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู สามร้อยสิบสาม คดี เดือนมีนาคมจับกุมแล้ว สองเก้าหก คดี คงขาด สิบเจ็ด คดี สภ.ที่ยังไม่บรรลุเป้า สภ.โนนสัง สี่ คดี สภ.นากลาง ยี่สิบแปด คดี และสภ.นาวัง สาม คดี ผลการจัดอันดับในภาคสี่ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ในอันดับสองของภาคสี่ใน สิบสอง จังหวัด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에
ห้า อำนวยการโดยพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัสประเสริฐ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู ให้ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู จับกุมนายธนูหรือแก่นชัยบุปผา อายุ สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ หก บ้านท่าเดื่อ ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ยาบ้า เก้าสิบสี่ เม็ด โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษ ประเภทหนึ่ง ยาบ้าโดยผิดกฎหมาย จากนั้นได้ขยายผลไปจับกุม นายวันชัยหรือก้า ชาวนาแข อายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบ หมู่ สี่ ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู และนายนิคมหรือดาว นนทลุน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบล หนองไผ่ศูนย์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ยึดยาบ้าได้รวมทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า เม็ด ซึ่งจะได้ทำการสืบสวนขยายผลและขออนุมัติสมคบ ยึดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ